แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็โซนนะครับ อันนี้เป็นของสัปดาห์ที่แล้วเนาะตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ วันศุกร์เนี่ยผมไม่ได้วางแผนเทรดนะครับ ก็ถือว่ากราฟราคานะครับ เคลื่อนที่ไปตามแผนนะครับที่วางไว้เนาะ อ่าก็ตามโซนที่ให้เลยนะโซนสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอลบทุกอย่างไปก่อนนะฮะโอเคนะฮะจุดที่น่าสนใจนะครับในตอนนี้โซนนี้นะครับหนึ่งโซน ตอนนี้กราฟราคาเขาได้มีการ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอให้โครงสร้างนะครับใน time frame ที่เล็กนะครับ เล็กกว่านี้นะ อาจจะเป็น เอ็ม หนึ่ง หรือ ห้า นาทีก็ได้นะครับ มีโครงสร้างยก low break high แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะหาจังหวะในการ follow buy ต่อขึ้นไปนะครับ อ่ะหนึ่งโซนนะครับ แล้วก็โซนรับต่อไปนะ ก็จะเป็นอ่าช่วงของโซนนี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็สองพันหกนะครับสองโซนนี้ เป้าขึ้นนะครับ เขาจะไปไหนต่อได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมตีเป้าขึ้นให้นะฮะโอเค เป้าขึ้นต่อไปนะครับ เราก็จะมองไปที่ สองหกสามเจ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ กราฟขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ดูสัญญาณกลับตัวที่จุดนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อาจจะมองเป็นโซนนะ ก็จะมองเป็นโซน อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ต้องคาดหวังนะครับว่ากราฟราคาขึ้นมาแล้วเขาจะลงไปไกลนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าลงอ่าแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วนะครับ มีการเสียโครงสร้างลงมาแบบนี้นะครับอ่ามีการเสียโครงสร้างเราค่อยหาจังหวะในการ follow sell นะครับถ้าไม่มีการเสียโครงสร้างของโครงสร้างกราฟที่ขึ้นไปรอบนี้นะ เราอย่าไปคาดหวังนะครับว่ากราฟราคาจะลงไปนะครับอ่าเบื้องต้นก็ดูเสียงกลับตัวดู pattern กลับตัวให้ดีนะครับภายในโซนนี้เนาะถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นต่อนะครับจะไปไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็มองไปที่เป้านี้ได้เลยนะครับ สองหกห้าสี่ นะครับอ่าอันนี้ก็มองเป็นโซนเหมือนกันนะก็จะเป็นโซน supply นะครับอ่าจุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะน่าสนใจยังไงเพราะว่าตรงนี้อาจจะมี liquidity อยู่นะครับก็คือชุดนี้นะรอบที่แล้วนะเขาขึ้นมาแต่ว่าไม่ถึงโซนแล้วก็กลับตัวลงไปนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เขาอาจจะขึ้นไปกวาดแล้วก็กลับตัวลงต่อได้นะครับพักตัวได้ระยะหนึ่งเนาะอันนี้ถ้าเบรกได้นะ follow ขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็ดูแสงกลับตัวตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีจุดอัปเดตเพิ่มเติมยังไงนะเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ใน Telegram เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ